มา
โศกเศร้าโศกา อุ้ยห่าง EP นี้ไม่ได้นะอุ้ยถ้าเราลืมอะไรก็ลืมนะทุกคนขอบอกไว้ก่อน
เออ อ๋อจักรพรรดิปะจักรพรรดิเสีย
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวใครเสีย
อีฮารัสเมนต์อะไรเนี่ย
ไม่ใช่แต่งตั้ง แต่ทำไมเวลาแต่งตั้งเราฟ้ามืดจังวะมันไม่มงคลนะเว้ย
อ๋อ ไม่มงคลตั้งแต่มึงขึ้นครองราชย์แล้วค่ะ
น่าจะแต่งตั้งแบบ บัญชาการขึ้นมงกุฎอะไรเงี้ยแต่แบบว่าฟ้ามืดมันก็ไม่มงคลนะในความรู้สึกกูอะถ้ามึงดูวีดิทัศน์อะวีดิทัศน์วะ ทิวทัศน์อะ
เหล่าขุนนางและราษฎร วันนี้ เราได้อำลาวีรบุรุษนักรบผู้หนึ่งแห่งจักรวรรดิแม่ทัพคาร์ลอส เขาพลีชีพในศึกชิงสายแร่สำคัญระหว่างเรากับจักรวรรดิเทียนโตและซิงหลัว
ไอสายแรกที่มันไปไอ้นี่ไง
แม้ตกอยู่ในวงล้อมพร้อมเหล่าทหารก็ไม่ยอมจำนน หาญกล้ายืนหยัดต่อต้านศัตรูจนเลือดหยดสุดท้าย
ไอ สำนักเหล็กอะ
เราต้อง
อืม
สร้างเกียรติจักรวรรดิวิญญาณยุทธขึ้นใหม่ชะล้างความอัปยศ
มึงเป็นคนฆ่าเขาค่ะ
กำเนิดจากฝุ่นธุลีสุดท้ายกลับสู่ฝุ่นธุลี
ใช่
ขอฤทธิเดชแห่งทูตสวรรค์คุ้มครองจิตวิญญาณ
ถึงปรมาจารย์มัน
มอบความสงบชั่วนิรันดร์
ไอคนที่มันดูดเป็นแมงมุมเปล่า
กูไม่อยากอยู่
เหล่าทหารกล้า
อีทูตสวรรค์
มันไม่น่าใช่คนฆ่า
โปรดเงยหน้าของเจ้าขึ้น การพลีชีพของเหล่าวีรบุรุษนักรบเพียงเพื่อปกป้องเกียรติแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
ไม่ใช่ว่ามึงไปทำ
ความแค้นแห่งแคว้นนี้จำเป็นต้องชำระ
ให้แมงมุมมึงแข็งแกร่งเหรอวะ
นับแต่นี้ไป จักรวรรดิวิญญาณยุทธขอประกาศสงครามจะขุดรากถอนโคนเทียนโตกับซิงหลัวซะให้สิ้นซาก ผู้คล้อยตามล้วนรุ่งเรือง ผู้ต่อต้านล้วนต้องตาย
ฮะ มึงหรือเปล่า
ประมุขบูเหยียน
สวะที่แท้จริง
ขอให้ท่านนำเจ็ดสำนักใหญ่เป็นกองหน้าเบิกเส้นทางให้นักรบ
คือมึงค่ะ
พะยะค่ะ กระหม่อมน้อมรับพระบัญชา
ดีมาก
ไปลบกับใครลบ
กองทัพรับคำสั่ง
ไม่รับ กูไม่รับ
เปิดศึก
โอ้ย
ปวดหัวนะ เรื่องเทพนะ
เย้ได้แล้ว
ไปจากเกาะเถอะสักทีเหนื่อยแล้วเนี่ย
อุ้ย
สำเร็จแล้ว
นิ่งหลงหลง อาศัยพรสวรรค์และพลังอันน่าทึ่ง ช่วยเหลือพวกพ้องฝ่าด่านยากเข็ญครั้งแล้วครั้งเล่า
เออกูกำลังคิดอยู่ว่า
ผ่านระดับสูงสุด7ทดสอบสำเร็จ
ทำไมเขาถึงแบบ
ได้รับเอกสิทธิ์ระดับแดงแห่งเกาะมอบอำนาจผู้ทำพิธีคนที่สองมอบรางวัลพลังวิญญาณ3ระดับวงแหวนวิญญาณทั้งหมดเพิ่มขึ้น
แต่งตั้ง มอบแล้วเหรอ
5,000 ปี
อือหือ
5,000 ปี
พร้อมวงแหวนวิญญาณเทพประธาน2วง
โอ้เทพประธานสองวง
วงแหวนวิญญาณเทพประธานสองวง เจ้าสมควรได้รับ ในฐานะผู้สืบทอดตำแหน่งผู้ทำพิธีเจ้าต้องรับผิดชอบในการช่วยเหลือเทพสมุทร พลังของข้าในตอนนี้ล้วนมาจากรางวัลที่ได้รับในระดับสูงสุด8ทดสอบเมื่อครานั้น
โห
เมื่อเจ้าผ่านถึงระดับ90วงแหวนวิญญาณเทพประธานอีกวงจะประสานเข้าเอง
โอ้ย
เฮ้ย
หลงหลงยินดีด้วย
เก่งเกินไปปะ
ใส่ช่วยเหลือของแท้ แต่พระเอกกูล่ะอ่ะกูอยากรู้แล้วพระเอกกูจะได้อะไรอ่ะหลงได้ขนาดนี้
ใช่ใช่ เออ แต่พระเอกยังไม่ผ่านปะยังเหลืออีกสอง
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ ยังรับกับพลังตีศูนย์ไม่ได้หรอ
กายยาไม่
แย่แล้ว พี่ พวกเจ้าอย่าเข้ามา พี่ แม้แต่ท่านป่วยไส้ซียังต้องใช้พลังขนาดนี้ เราสมบัติเรื่องชื่อสี่เรียกป้องกัน ฮะ
โหหนักมากเลยเหรอ
เฮ้ย
เออก็เหมือนพระเอกเมื่อกี้
ไอเหมือนไอ้นั่นไงที่มันเออขึ้นกว่าจะขึ้นมา
<laughs> นี่ขนาดโปรยไส้ซีนะจ๊ะ
เออกูเข้าใจแล้วว่าทำไมพระเอกถึงถือไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่พระเอกอาจจะหนัก
อาจจะ เอออาจจะเออ
แล้วพลังหมดพอดี ตื่นเฮ้ยตื่น
โอ้ โปรยไส้ซีขนาดนี้ แล้วคนอื่นจะขนาดไหนวะเนี่ย
พี่
อ๋อทำให้แค่แบบมันแบบ
รีบฟื้นเร็วเข้า
เออ
ผู้อาวุโสแม้ว่าบาดแผลของพี่กำลังสมานแต่มีวิธีกำจัดอันตรายที่มีต่อวิญญาณยุทธหรือไม่ขอเพียงข้าทำได้ข้ายอมทุกอย่างเด็กโง่เอ้ยไม่ต้องห่วงเขานักหรอกด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของเขานั้นไม่เกิน1 วันก็หายเป็นปกติแล้ว
อ๋อหนึ่งวัน
จริงเหรอ
อ๋อ
ถ้างั้นก็ดี
แต่อาจจะแค่ปรับสมดุลกับพลังไม่ได้หรือเปล่า
ผู้อาวุโสเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอคะตอนที่ตรีศูนย์เทพสมุทรอยู่ในมือถังซานหนัก54 กิโลกรัมแต่ไม่หลุดจากมือน้ำหนักจะกลายเป็น 54,000 กิโลกรัมอย่างที่เจ้ารู้ดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งทูตสวรรค์น้ำหนักเพียง
โอ้โห
18,000 กิโลกรัมเท่านั้นสมกับเป็นอาวุธเทพพวกเจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ
อันนี้หนักกว่าดาบศักดิ์สิทธิ์
ข้าจะเฝ้าเขาเอง
ใช่18,000นี่ของกู 54,000เวลามึงถือแค่18กิโลกูถือ54 กิโลจ้า
14,000 จะไป
เสี่ยวอูวางใจเถอะ
น่ากลัวมากเลย
ไปกันดีกว่า
แต่อีทูตสวรรค์ก็ไม่น่าชื่อทูตสวรรค์เลย
<laughs> ใช่ทูตสวรรค์แต่เรื่องราวก็ไม่ใช่ทูตสวรรค์อยู่ดีอะเรื่องราวก็ดูนรกมากเลย
เออ ดูนรกตั้งแต่แบบอีปีปีตรงแล้ว ตำนานกันตั้งแต่ปีปีตรงแล้วกูว่าแบบ นี่รอ
รอเพื่อน
อ๋อนี่ดูดซับวงแหวน น่ารักอ่ะ
เออน่ารักอะ แต่ดูแบบเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยนะตอนแข่งขันอะไอ้ศึกมีพิษไม่มีภัย
ฮะ
เอามาแล้วเหรอ เร็วจัง
พี่ซอง เสี่ยวซานจะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง อ๋อ นี่น่ะเหรออาวุธของเทพสมุทร
กูอยากรู้ไอ้สะพานที่พระเอกมีอะ
ใช่ นี่คือตรีศูลเทพสมุทร
ถังซาน
แล้วแบบว่าใส่แต่ของอะมันหนักบ้างไหมวะเออแต่มันเป็นพิเศษแหละก็เอลนั่นนะ
เอวเคสเอวเคส
จากนี้เจ้ามีสิทธิ์ใช้ตรีศูลเทพสมุทรแล้วส่วนอานุภาพของมันเจ้าต้องค้นหาเอง ตอนนี้ดูหัวข้อการทดสอบที่8ก่อนเถอะ
แปด
อุ้ย
การทดสอบที่
มัน 8กับ 9ป่ะ
8 ของเทพสมุทรทำสำเร็จตามเงื่อนไข จะฝึกฝนวิญญาณยุทธคู่ได้ถึงระดับ 9 วงแหวน รวบรวมกระดูกวิญญาณทั้งหมด คืนชีพคู่เคียงข้างร่วมทดสอบ และสังหารราชาวานปีศาจทะเลลึกจำกัดเวลา 5 ปี
คืนชีพเสียวอู่เป็นหนึ่งในการทดสอบที่ 8 ด้วย และนี่ก็คือเหตุผลที่เสียวอู่ถูกเลือกให้อยู่เคียงข้างข้าตั้งแต่แรก
การทดสอบของท่านเทพสมุทรมีเหตุผลเสมอ ด่านนี้ยากเย็นแสนเข็ญเจ้าจะต้องรักษาเวลาให้ดี
ฝึกให้ถึงราชธินานามพรหมยุทธ์ภายในเวลา
5 ปี
5 ปี
อืม
ยากแค่ไหนข้าก็ทำได้
แต่การคืนชีพเสี่ยวอูเสี่ยวซานต้องถอดวงแหวนและกระดูกวิญญาณออกบ้าง พลังจึงอาจได้รับผลกระทบ งั้นก็ผ่านการทดสอบยากขึ้นนะสิ
ไม่เป็นไร
แต่ไม่รู้ข้ารู้สึกว่าทำได้หรือมั้ง
สำหรับข้าแล้วการคืนชีพเสียวอู่นั้นสำคัญที่สุดต่อให้พลังจะเสียหายไม่อาจกลายเป็นเทพต่อให้ข้าต้องตายก็ไม่คิดเสียดาย
วางใจเถิดมีแสงแห่งเทพสมุทรการคืนชีพเสียวอู่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกเดียวข้าจะเตือนเจ้าอย่างหนึ่ง
ขอบคุณผู้อาวุโส
เตือนหรือเตรียม
ที่ข้าจะเตือนเจ้าคือ
อืม
ราชาวานปีศาจทะเลลึกเป็นอุปสรรคใหญ่สุดในการทดสอบที่8นี้ตอนแรกที่เจ้าสู้กับมันหากไม่ใช่เพราะสมุดครอบเอกภพแฝงพลังของเทพสมุทรทำให้มันตกใจหนีไปเจ้าคงไม่มีโอกาสรอดเพราะว่ามันบำเพ็ญตบะนานถึงเกือบล้านปีอีกเพียงนิดเดียวจะกลายร่างเป็นมังกร
จะบอกว่า มันบำเพ็ญตบะมาเกือบล้านปีแล้วอย่างนั้นเหรอ
ที่เพจฆ่าไปเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
มันบำเพ็ญตบะได้300,000 ปีเศษ แต่มันอาศัยการกลืนกินสัตว์วิญญาณสมุทรตัวอื่นรวมถึงทักษะพิเศษที่ครบครันของมันมันจึงสะสมตบะจนเกือบได้ถึง1
อ๋อ
ล้านปี
มีหน้าละอานุภาพที่มันปลดปล่อยออกมาจึงสูงกว่าสัตว์วิญญาณแสนปีที่ข้าเคยพบ
อ๋อที่เพจจะไปฆ่าเหรอ
แล้วที่ว่ากลายร่างเป็นมังกรล่ะ มันคือการที่สัตว์วิญญาณกลายเป็นเทพต้องผ่านการประสบเคราะห์9 หน ลำบากกว่าวิญญาจารย์ฝึกฝนเป็นเทพมากนักและราชาวานผ่านการประสบเคราะห์มาแล้ว8 ครั้ง
อืม
หากเปรียบเทียบด้วยพลังของมนุษย์มันถือเป็นหนึ่งในพรหมยุทธ์สูงสุดระดับ
โอ้โห
99 แม้สู้กับข้า ข้าก็อาจเอาชนะไม่ได้
อือหือ
ระหว่างการทดสอบที่8หากมันกลายร่างเป็นมังกรสำเร็จโอกาสที่เจ้าจะผ่านด่านได้ก็ยิ่งต่ำ
ขนาดท่านเองยังไม่มั่นใจ งั้นการทดสอบนี้ข้าก็ไม่มีโอกาสชนะงั้นเหรอ
มันก็ไม่แน่ เจ้ามีอาวุธอยู่
ฮะ
ใช่ค่ะ จุดอ่อนสำคัญของราชาวานคือกลัวพลังของเทพสมุทรในตรีศูนย์เทพสมุทรค่ะ ถูกต้อง
อืม
ถังซาน หากว่าโลกใบนี้มีเพียงคนเดียวที่โค่นมันได้ก็คงจะเป็นเจ้าคนเดียวเท่านั้น
ขอบคุณผู้อาวุโสที่ย้ำเตือนข้าจะตั้งใจฝึกฝนผ่านการทดสอบโดยเร็ว
การทดสอบที่8ใช้เวลานานเจ้าคือผู้สืบทอดของเทพสมุทรไม่มีกฎเกณฑ์ผูกมัดถ้าจำเป็นแล้วก็เจ้าสามารถออกจากเกาะเทพสมุทรเพื่อไปฝึกฝนได้
งั้นข้าพาพวกเพื่อนไปด้วยได้ไหม
ในขอบเขตแสงแห่งเทพสมุทรด้วยกฎเกณฑ์ของเทพสมุทรนั้นย่อมไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ จะต้องพาพวกเขากลับมาด้วยตอนที่เจ้ากลับที่เกาะเพราะการทดสอบที่9ยังต้องให้พวกเขาช่วยเหลือ
อืม
ที่9
ขอบคุณผู้อาวุโส
ก็มันมี9ด่านไง
เก้าด่านใช่แล้วเมื่อไหร่จะได้ขึ้น
ก็เขาบอกว่าไปได้แต่ก็พากลับมาได้
ไม่ใช่ กูรอขึ้นเกาะอยู่ออกจากเกาะ
อ๋อ
อันนี้วานที่คนนั้นชอบ
เออเออเออ ไอ้หน้า
หน้าตลก
แต่นางเอกต้องฟื้นคืนชีพไง
เสี่ยวไหม
ใช่
ขอบคุณที่เจ้ามาส่ง
นั่นดิ
ท่านถังซานอย่าได้เกรงใจ เพียงแต่เมื่อออกจากเกาะแล้วต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะ
ไม่มีปัญหา
ไม่รู้ว่าสถานการณ์บนดินแดนเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเละตอนเนี้ย
นั่นดิ เละเทะ
เละเทะ5 ปีพระเอกต้องกลับ
นี่จะแวะไปดินแดนอีกเหรอ?